ยิ่งเข้าใจตลาดมากขึ้นยิ่งต้องลดจำนวนออเดอร์ เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมพอเรายิ่งเข้าใจตลาดมากยิ่งขึ้นนะครับถึงต้องลดจำนวนออเดอร์แทนที่จะเพิ่มจำนวนนะครับเหตุผลแรกนะครับการเลือกจังหวะนะครับสำคัญยิ่งกว่าความถี่เมื่อเรายิ่งเข้าใจตลาดมากยิ่งขึ้นนะครับเราจะรู้ว่ามันไม่มีโอกาสที่ดีทุก ๆ ครั้งนะครับในการเทรดตลาดนะครับมีช่วงที่ชัดเจนนะครับแล้วก็มีช่วงที่สับสน การที่เราเทรดบ่อยถ้าเราไปเจอตลาดที่สับสนนะครับมันจะทำให้เรามีความเสี่ยงโดยไม่จำเป็น สิ่งที่เราจะปฏิบัติได้นะครับก็คือการหาจุดเข้าจุดออกที่ชัดเจนนะครับที่เรามั่นใจและมีโอกาสที่จะชนะสูงแทนที่เรานะครับจะเปิดออเดอร์ตามความรู้สึกของตัวเรานะครับเหตุผลต่อไปคุณภาพของออเดอร์นะครับสำคัญยิ่งกว่าปริมาณ การที่เรายิ่งเข้าใจตลาดเทรดมากยิ่งขึ้นนะครับมันจะทำให้เรารู้ว่าเราออกออเดอร์น้อยนะครับแต่มีความแม่นยำและมีคุณภาพบวกกับมีการบริหารความเสี่ยงที่ดีนะครับจะทำให้พอร์ตของเราเนี่ยมีการเติบโตได้ในระยะยาว การปฏิบัตินะครับก็คือการที่เราเนี่ยใช้ระยะเวลาการวิเคราะห์นะครับให้มันมากยิ่งขึ้น บวกกับมีการใช้ risk reward ratio นะครับให้เหมาะสมกับออเดอร์นั้นๆ จะทำให้พอร์ตของเรานะมีการเติบโตได้ในระยะยาว ลดความเสี่ยงจากอารมณ์นะครับ การที่เราเทรดบ่อยๆนะครับ มันจะทำให้อารมณ์นะครับมามีบทบาทในการเทรด นั่นก็คือจะมีทั้งความโลภความกลัวเข้ามานะครับ การที่เราจะแก้ไขได้นะคือการที่เราตั้งเป้าหมายการเทรดนะครับ เช่น การตั้งเป้าหมายการเทรดรายวันว่าจะออกออเดอร์ทั้งหมดกี่ครั้งนะครับ สมมุติว่าออก 2-3 ครั้งต่อวัน การเทรดนะครับไม่ใช่เรื่องของการทำงานหนักแบบเปิดปิดออเดอร์มากๆ แต่คือการทำงานอย่างชาญฉลาดด้วยการเลือกจุดที่ใช่และโอกาสที่จะชนะสูงนะครับ อย่าลืมนะครับเทรดน้อยแต่แม่นดีกว่าเทรดเยอะแบบไร้คุณภาพ ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ